อดิศรเพียงเกษครับแวะไปชมประชาธิปัตย์ครับ
ชมเลยเหรอ
ชมครับว่าส่วนตัวมองว่าพรรคประชาธิปัตย์เหนือกว่าพรรคก้าวไกลหลายขุม
ว่า ผมขอทักนิดเดียวพี่อดิศรด้วยความเคารพนะผมรู้ว่าเบอร์พี่กับแลมโบ้นี่มันคนละเบอร์กันนะ
ครับครับ
แต่พี่อย่าไปอยู่ในตำแหน่งเดียวกับแลมโบ้นะ
มันมีข่าวนะครับว่าวิปฝ่ายค้านเนี่ยนะครับหารือเบื้องต้นว่าหลังการพิจารณางบประมาณปี 67เนี่ยจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจครับซึ่งชื่อนี้ครับขึ้นมาครับอดิศรเพียงเกษครับซึ่งเป็นวิปรัฐบาลพรรคเพื่อไทยใช่ไหมครับนะฮะก็บอกว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็เป็นหน้าที่ของพรรคร่วมฝ่ายค้านจะต้องอภิปรายไม่ไว้วางใจอยู่แล้วทางรัฐบาลเนี่ยก็ไม่ได้เกรงกลัวพร้อมจะตอบทุกคำถามที่ท่านสงสัยสามารถอธิบายในทางการเมืองได้หมดเลยพอพูดถึงฝ่ายค้านเนี่ยคุณอดิศรเนี่ยก็แวะไปชมประชาธิปัตย์ครับ
ชมเลยเหรอ
ชมครับว่าเป็นเรื่องน่าห่วงมากเพราะว่ามีประสบการณ์โดยฝีไม้ลายมือแล้วเนี่ยส่วนตัวมองว่าพรรคประชาธิปัตย์เหนือกว่าพรรคก้าวไกลหลายขุมแต่มวยใหญ่เขาจะไม่ออกอาการเช่นจุรินทร์เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะหรือถ้าวันดีคืนดีคุณชวนหลีกภัยลุกขึ้นมาเนี่ยสนุกไปเลยนะแต่สนุกแบบมีสาระครับ
ว่า อ๋อ
เอาละครับทางพรรคเพื่อไทยมองว่าพรรคประชาธิปัตย์น่ากลัวกว่าพรรคก้าวไกลซะอีก
<laughs> ช่วงนี้ผมคุณอดิศรพูดอะไรที่ผมก็ อ่านผ่านครับ เลย ผมขอไทย แต่ว่าเวลาพี่พูดอะไรตอนนี้นะ
<laughs> ต้องขออภัยนะฮะครับผม ครับ
คือผมรู้สึกเวลาแกพูดอะไรนี่ผ่านอ่ะ คือมัน
<laughs>
ในรัฐบาลมันจะมีคนจำนวนหนึ่ง
อืม
มันมีคนกลุ่มหนึ่ง
ครับ
ยุครัฐบาลที่แล้วเนี่ยคือแลมโบ้
ครับผม
ผมขอทักนิดเดียวพี่อดิศรด้วยความเคารพนะผมรู้ว่าเบอร์พี่กับแลมโบ้นี่มันคนละเบอร์กันนะ
เชิญครับ ครับครับ
แต่พี่อย่าไปอยู่ในตำแหน่งเดียวกับแลมโบ้นะ ระวังนะไอ้ตำแหน่งเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่มันลดเกรด
ชื่อของคุณอดิศรที่อย่างพี่หนูริงบอกว่าแบบคนจะไปเปรียบเทียบว่าเหมือนกับแลมโบ้อย่างเงี้ยหรือบางคนก็บอกอาจจะเหมือนแบบสมัยคุณปารีณา
อืม
หรือว่าคุณธนกรคุณแดกธนกรอะไรแบบเนี้ยนะครับคือ
คือมันต้องมีมันมีตำแหน่งแบบนี้ในทางการเมืองเรานึกออกใช่ไหม
หรือว่าคุณศิระ สมัยก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วตอนนี้เรานึกใครอ่ะ
ก็คือคุณอดิศรแหละ
ก็อดิศรเนี่ย
โธ่
<laughs> เป่าแคนด้วยพี่
ครับผม